คลิปนี้ก่อนเลยหลังจะมาเล่น map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 6 นะ
และวันนี้พวกเราก็จะมาโชว์ตัวใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะเล่นโหมด Nightmare ด้วย
พวกเราจะผ่านโหมด Nightmare ด้วยตัวใหม่สุดเท่ได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 6 นะ
เย้
ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนครับผมแค่จะลองมาเล่นตัวนี้ดูนะที่ผมสุ่มมาได้นั่นก็คือเป็นระดับ mythic นะพวกนาย
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนนะเว้ย ฉันว่ามีอะไรที่เด่นกว่าระดับ mythic อีกนะเว้ย
เออใช่
นี่มองจากดาวอังคารยังเห็นรองเท้าเลยเนี่ย โคตรแจ๊ดเลยอ่ะ
<laughs>
และนี่ทุกคนครับก็เป็นคอลเลคชันใหม่นะครับคือเป็นเสื้อกบกับกางเกงกบนั่นเองนะที่ไปแล้ว
โอ้อย่างเท่เลย
โอ้ยใส่ตอนขับจักรยานนี่ไม่มีใครชนเลยเนี่ย พอดีแสงมันจ้าเกิน
นี่เข้าทุ่งนาเลยนี่เป็นไงหาแรงกินก็ได้
โอ้โหเด้อ
ว้าย
ฉันมีความรู้สึกว่าชุดเนี่ยเข้ากับธีมทุ่งนามาก
<laughs>
ใครอยากซื้อเสื้อนี้นะคะผมสามารถซื้อในกลุ่มกบเล่นหลามได้เลยนะตัวละ10 Robux เท่านั้นนะคะกางเกงกับเสื้อนะ
ใช่ซื้อคู่กันก็20 โลสมัครไปเลย
อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะทุกคน
เรามาดูนี่ต่อเลยทุกคนครับนี่ผมสุ่มตัว mythic ได้ตั้ง2ตัวเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้อัปเกรดให้ทาง Cameraman นะครับแล้วก็เป็นตัวที่มาใหม่นะ
ฉันอยากเห็นมากเลยเว้ยว่าตัวใหม่ของนายจะเป็นยังไงเจ้าก็
เออฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน
ไปรอดูกันเลยทุกคนครับไปโหมด hard ดีกว่านะจะได้ไม่ยากเกินไปนะพวกนาย
ใช่
อันนี้เป็นโหมด hard นะมาเริ่มวางตัวได้เลยพวกนายมาเก็บเงิน
ตัวฉันไม่โผล่มา
ตัวฉันไม่เคลื่อน
พวกนายบางไม่มีตัวโผล่มาอย่างนั้นเหรอ
พอได้ฉันมาแล้วอะ
ของฉันไม่มาเลยเว้ยจะขอออกเข้าใหม่ก่อนนะ
คือเกมนี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะทุกคนครับบางทีมันจะบั๊กแบบว่าไม่มีตัวให้ลงนะครับคือเป้าหมายในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับดูตัว mythic ที่ผมเพิ่งสุ่มได้มาแค่นั้นแหละพวกนายนะ
โอ้ยว่าแต่มันใช้ตังลงเท่าไหร่อ่ะเจ้าก็
เออแพงเปล่า
มันมีตัว 1,500 กับตัว 1,000 นะในการลง
แพงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่แพงนะปกติเลย
ฉันก็วางกันแหละระดับ mythic ก็ประมาณนี้เลยนะมีตัวเดินฉลามก็เดินมาเรื่อยๆโหฉลามในปล่อย2อันแล้วเหรอ
ฉันจะสร้างกองทัพของตัวเองเว้ย
ว้าว
เจ๋วแหววแม่งเลยทุกคนแล้วก็มาลงตัวนี้นะครับ1ตัวแล้วก็ลงตัวเงินด้วยเก็บเงินเยอะๆนี่ทุกคนครับดูโหตัวเล็กของฉลามยิงรัวๆเลย
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูไงเจ้าก็
ตายไปแล้วเนี่ยพี่ขี้หนูเนี่ย
อ๋อ <laughs>
โอเคเดี๋ยวอัพตัวนี้ด้วยนะครับผมเพิ่มความเก่งหน่อยนะอัพแบบนี้โอเคครับมันไหลมาเยอะเลยนะพวกนาย Speaker Man สู้ไหวอยู่นะเจ้า Speaker Man สูทดำโอเคน่าจะไหวอยู่นะครับประมาณนี้
ฉันรู้สึกกลัวจะขอลง jetpack ดีกว่า
<laughs>
ฉันสามารถลงตรงนี้ได้แล้วว่ะอัปเกรดไอ้นี่ Titan Speaker Man โอเคลงมาเลยโอ้โหดูหล่อแม่
โอ
ว้ายโอ้ยยิงปืนจากมือเนี่ยโคตรเท่เลย
้ เออใส่สูทแดงด้วย
มาทุกคนครับนี่ก็คือตัว1,500ตอนนี้ผมมีเงินแล้วลงตรงนี้เลยแล้วกันนะโอ้โหดูดีถือว่าดูดีเลยมันเหมือนไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเหมือนอัปเกรดเป็นตัวนี้หรือเปล่าวะตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูสิ
เออฉันว่ามันเป็นตัวอัปเกรดของตัวนี้แน่ๆเลย
พวกนายมันหลุดมาถึงนี่แล้วเว้ย
เอาให้เฮ้ยเคลียร์เร็วเคลียร์เร็ว
โอ้เดี๋ยวทุกคน <laughs> ขออัพตัวนี้ก่อน
โอ้แย่แล้ว
เฮ้ยถ้าแพ้นี่ฉันรับไม่ได้เลยนะเนี่ย
มาไม่แพ้หรอกมาไม่แพ้หรอก
เฮ้ยเจ้ากบคอยดูนะเว้ยฉันจะลง mythic ของฉันแล้ว
ลงมาเลย
เอามาเลย
ว้าจ้า
แหววตัวเก่าแม่
<laughs>
เอ้ยเรามีตัว mythic เยอะขนาดนี้วันนี้ลองมาเล่นนี่ไหมโหมด Nightmare <laughs> คือพวกเรายังไม่ได้ซ้อมเล่นกันมาเลยนะครับก็ไม่รู้จะชนะไหมนะแต่ลองมาเล่นดูไหม
สักตาก็ได้มั้งจะเกิบอ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะฉันไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลยอ่ะเพราะว่าชนะชัวร์
โอ้
ถ้าเกิดวันนี้เราเล่น Nightmare แล้วชนะนี่คือสุดยอดเลยนะเอาจริง
ใช่
ตัวนี้นะครับผมตอนนี้คือ cooldown 0.5 นะพลัง 3,500 เนี่ยตัวนี้ตัวสีแดงนี่
ตีเร็วพลังเยอะนี่มันของโคตรดีเลยนี่
เออ
ส่วนอีกตัวหนึ่งทุกคนครับ cooldown ตอนนี้คือ 0.2 นะโหโคตรน้อย
โอ้ตีทีๆเลย
นี่
ไอ้ของนายสุดโหดของฉันสุดเหงาเลยเว้ยยืนไม่ตีเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้มันเก่าแล้วไม่ต้องไปสนใจนะทุกคนตัวนี้มันเก่าแล้ว นี่มาสนตัวใหม่ของผมดีกว่านี่เลย 6,000 โอ้ level max ว่ะดูซิพลังโจมตี 4,800 นะครับแล้วก็ 0.4 cooldown นะครับ
โอ
โอ้
้
อารมณ์เพิ่มด้วยนะตัวเดียวไม่พอดูภาพที่สวยงามนี่สีเหล่า mythic มาพวกเราในกระเทียมเหมือนกันนะนี่มีตัว mythic โคตรเยอะ
เขาเรียกว่าคนมีดวงเว้ย
เออฉันเสียใจมากๆเลยที่ฉันไม่มี mythic อยู่คนเดียว
นี่ทุกคนอัปเกรด10,000โอเค level max เรียบร้อยเลเวล6นะครับดูซิเป็นไงบ้างโอ้โคตรรัวดูดิ
ฉันเห็นแต่หัวสั่นเนี่ย
เออใช่สั่นๆนะโอ้เปลี่ยนจากเลเซอร์เป็นอะไรเนี่ยควัน
ไหนวะ
เดี๋ยวรอโจมตีก่อนเมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆ
ฉันเห็นแต่เลเซอร์เนี่ย
นายเห็นคอนควันนี่ตก Skibidi หรือเปล่า
ว้ายไม่ใช่สินี่เห็นไหมแม่สีฟ้าๆเนี่ย
ไอเดียจบแล้วเนี่ย
เออ
เร็วแม่เดี๋ยวเราไปเล่น Nightmare กันเลยวันนี้ถ้าชนะมาทีนี่คือคนสร้างเกมต้องสร้างโหมดเพิ่มนะแบบ super Nightmare ประมาณนั้นนะ
ฉันว่าไม่พอนะสร้างเพิ่มไปอีก10โหมดเลยเว้ย
โอ้โห
เออ
น่าจะได้รองรับฝีมือพวกเราได้นะ
ใช่แค่นี้มันไม่ขนามือพวกเราหรอกอ่ะ
โอเคทุกคนนี่น่าจะจบแล้วแน่ 100% เรียบร้อยเราดูสีจุดจบคนชนะ
เอ๊
<laughs> ช ชนะเรียบร้อยนะครับ
ไม่ชนะสิแปลก
มีขนาดนี้ถ้าไม่ชนะนี่คือแปลกมากและโหมดนี้นี่แหละพวกนายคือของจริงนะก็คือโหมด Nightmare นั่นเองนะเราจะมาเล่นกันเลยนะ
โอเค
Nightmare จ๋าพี่มาแล้ว
มาดูกันว่าจะยากขนาดไหนเนี่ย
นั่นแหละทุกคนก็คือมีน้องๆบอกว่าไอ้โหมด Nightmare นี่นะพวกนายมันมี100 wave เว้ย
โอ้ยลอยเลยเนี่ย
โอ้
แต่ตอนนี้คือตัวฉันยังไม่โผล่มาเลยจะโผล่โอเคโผล่มาแล้ว
โอ้แล้วจะจบตอนไหนเนี่ย
ผมลงตัวนี้มานะทุกคนครับเป็นนินจา Cameraman นะตัวนี้คือโจมตี damage 101เลยนะแล้วก็ cooldown นี่คือแบบโอ้โหน้อยมาก
เฮ้ยพยายามเข้าลูกน้องพยายามเข้า
โอ้กว่าจะเดินมาถึงก็ตายหมดแล้ว
ไหนดูซิลูกน้องลูกน้องเดินมาทำอะไรนี่
ว้าย
คนอื่นเขาฆ่าหมดแล้วลูกน้องคนนี้ช้าเหลือเกินเดี๋ยวลงตัวเงินด้วยนะคนครับตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยใครจะถึงฉากต่อสู้แล้วเว้ย
มาดูฉากต่อสู้ของน้องคนนี้โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย ว้าว
ว้า จัดการได้ตัวเดียว
โอ้ชื่อว่าเก่งมากเลยนะครับตรงที่ว่ายิงโคตรแรงเลยเมื่อกี้
นี่คอยดูนะคอยดูนะเว้ย
โอ้ยอยากเห็นจังเลย
นี่แน่
โอ้โห
ตายไปแล้ว โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ตัวไหนนี่คือเก่งมากเลย warp หนีได้เลยเท่มาก
โอ้ย skill พิเศษแล้วเนี่ย
โอ้ตอนนี้คือ wave 5นะคนครับบอสนี่ก็มาแล้วนะเลือด 48,000 ยังพอไหวอยู่นะครับแต่ตรงนี้ไหลมาเยอะเลย
โอ้ยฉันว่าไม่รอดแน่ๆเลย
โอ้ยจะมาลูกน้องฉันกันไม่ไหวนะเนี่ย
โอ้แต่ไม่เป็นไรนะตัวเจ้าบันนี้ตีฐานน่าจะไม่แรงหรอกนะน่าจะเหมือนมดกัดแหละมั้งพวกนาย
ปกป้องฐานให้ได้นะเว้ย
โอ้ตัวไหนถือว่าดูดีอยู่เนี่ยฉลามโอเคลงตรงนี้
โอ้ใช้ได้เลย
มาลงเลยชุดตี
โอ้ไม่ทัน
อ้าว
โอเคตัวเดียวไม่เป็นไร
โอ้พวกนายเราจะรอดไหมนี่
บอสมาแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
ฉันว่าตัวนี้คือ <laughs> ไม่ควรลงว่ะฉันดูเลยนะ
โอ้แย่แล้ว
Oh no
โอ้ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
โอเคทุกคนเนี่ยจะแพ้ตรงบอสนี่แหละนะครับ
โอ้เรา skip เลย
skip เกมกันนับกินนี่เลยทุกคน
ลาก่อนนะลูกพ่อ
นายอย่าเพิ่งหมดศรัทธาจะเกิด
อ๋ออย่าบอกนะว่า
มาแล้ว
อ๋อ ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ว่ะ
ฉันนี่แหละคือสมดุล
เอ้ย
นายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเว้ย
เดี๋ยวก็แพ้แล้วไม่นานนี้หรอก
ฉันให้ฉายาฮีโร่นายเลยฮีโร่หัวหิน
ว้าย
ฉลามในลงตัว jetpack เลยนะเว้ยเน้น jetpack เอาดีกว่านะฮีโร่ของเรา
ใช่เนี่ยฉันลง jetpack ไปแล้วเนี่ย
ดีมาก
ไอตัวเดินคือจะไม่ต้องเน้นมันมากนะคะมันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยนายพูดว่าตัวเดินกากดูดีดูน่าสงสารขึ้นมาเลยเนี่ย
ไม่ไงตัวนี้จะแบบว่าช่วงกลางเกมนะฉันว่านะพอได้อยู่
ใช่
แต่เริ่มต้นคือสู้ไม่ไหวแน่นอนกับโหมด Nightmare เนี่ยเพราะว่าโหมด Nightmare คือจำนวนเยอะมากนะครับ
โอ้เริ่มยิงไกลขึ้น
ตัวนี้คือผมก็เคยใช้นะคะมันก็ดีอยู่นะแต่เสียงน่ารำคาญมาก
แต่คิดแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวนะใครเป็นคนลงตัวนี้เนี่ย Medic Cameraman นะหมอแล้วเนี่ย
นี่คือหมอของฉันเองนะ
โอ้ยเดี๋ยว เสียงตัวปืนนี่คือดังมากแอบไปหนึ่งทุกคน
โอ้เสียงดัง
<laughs> ขอลดเสียงกันได้ไหม แป๊บหนึ่งนะตัว Medic Cameraman ได้ทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ฉันเดาว่าตามชื่อก็น่าจะเป็นหมอนะเว้ยน่าจะรักษานะ
โอ้
โอ้
รักษาอะไรอ่ะ
รักษาอะไรอ่ะ
รักษาไตหาหัวจามไง
ตามหาหัวใจอะไร
โอ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมีการติดสถานะแบบพวกหลับพวกอะไรพวกเนี้ยอย่าบอกนะว่าตัวนี้เป็นตัวล้างสถานะหรือเปล่า
โอ้
มันเป็นหมอมันน่าจะรักษาฉันคิดแค่นี้เองนะ
เอามาลงก็ดีนะคะเพราะว่ากองทัพนี่หน่วยสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นหน่วยรบนะแต่ต้องเป็นหน่วยเบื้องหลังด้วยนะ
ได้ต้องมีหน่วยแพทย์ด้วย
เป็นไงครับพูดรอเหลาไหมแล่
โอ้ยขอกบเหลาสักอันเลย
ไม่
ทุกคนผมขอปิดเสียงเกมนี้หน่อยนะคะพอดีว่าตัวปืนที่มันน่ารำคาญมากเลยนะครับ
<laughs> ยิงถี่มากเลยอ่ะ
ยิ่งยิงรัวยิ่งรำคาญนะเสียงเหมือนเคาะสังกะสีจริงด้วยนะเอเลี่ยนนะ
จะบอกแล้วอ่ะมันน่ารำคาญหนวกหูมากเลย
ทุกคนพยายามลดเสียงให้เบาก็รำคาญอยู่ดีนะมันเหมือนมีคนมาเคาะอะไรข้างๆหูฉันเนี่ยก็เลยแบบปิดเสียงเลยละกันนะครับ
เดี๋ยวฉันทำเสียงให้เพียงเพียงเพียงปิ้ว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 
โอ้โห
ไม่
รำคาญกับเสียงต้นฉบับอีกโอ้ส้วมใหญ่ส้วมใหญ่มาก็ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้แป๊บเดียวหายดู โอ้โห
ให้ชิวๆเลยเว้ย
เฉลี่ย wave นึงก็1 นาทีนะคะประมาณนั้น100 wave ก็100 นาทีแหละ
โอ้ยจะตายไหมเนี่ยเยอะขนาดนี้
โอ้โหถามไปได้ต้องตายอยู่แล้วสิ
หมายถึงส้วมเหรอ
พวกเราเนี่ยแหละ
แม่เอเลี่ยนนะเก็บเงินมาได้ไปเผื่อ
ไม่
agent นะ
ฉันเก็บเงินไม่อยู่
ไอ้หลุด3ตัวเนี่ย
มาตัวเดียวตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวเลยเอเลี่ยน
โอ้สามตัวเลย มาเลย
ตัวที่หนึ่งทุกคนแคปไป
ตัวที่สองอ่ะ
เย
สวยงามมาก
้
มาระหว่างนี้อย่ามัวแต่ดูฉลามแล้วมาอัปเกรดตัวของพวกเราเร็วคือผมทุกคนครับพยายามสุ่มตัว agent นะผมก็สุ่มไม่ได้สักทีนะเว้ยแต่ดวงมันชอบดีไปสุ่มได้ mythic ตลอดเลย
ฉันควรดีใจหรือเสียใจกับนายดีละเนี่ย
เนี่ย
Oh my god ตอนนี้บอส Toilet 2.0 มาแล้วเรือ400,000นะทุกคนมาดูซิจะผ่านได้ไหม
ถ้าสมมติมันรอดเราไปได้นะก็เจอเอเจนต์4ตัวไปเลยเว้ย
โอ้ย
ไหนดูดิเอเลี่ยนมีตังค์ไหมเอเลี่ยนมีตังค์อยู่1,000ฉลาม
ฉันจนนะเนี่ยตอนเนี้ย
ว้าย
โอเคมารอดูโอ้ยเดี๋ยวมีตัวหลับด้วยทุกคนตอนนี้โอ้แต่ตื่นแล้ว
โอ้
แสดงหมอช่วยได้สินะเนี่ย
นั่นดี
แบบฟื้นจากการหลับเร็วมากโอ้แสดงว่าตัวหมอน่าช่วยได้เนี่ยดูวงดีโอ้วงไปถึงนู่นด้วยนะครับ
เอ้ยใครหลับเจอหมอตบนะเว้ย
โอ้ย
โอ้เรามาถึงเวฟ18แล้วนะพวกนายนะมาถึงครึ่งทางแล้วไม่ใช่ครึ่งทางชนะนะครึ่งทางตายอ่ะ พวกนายดูถึงแม้ว่าพวกแบบว่า Skibidi กับพวก Cameraman อะไรไม่ได้มันเยอะใช่ไหมแต่ชุดเรานี่โคตรเด่นเลยนะมองเห็นได้ง่ายมาก
ใช่ วกมาเรื่องนี้อีกแล้ว
อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับผม
ฉันอยู่ตรงนี้ยังโคตรเด็ดเลยเห็นปะเนี่ย
เห็นอย่างชัดอ่ะ
มารอดูนะครับว่าชุดนี้กับชุดฉลามเนี่ยใครจะขายดีกว่ากันนะครับอ๋อตัวนี้ Flying Rocket Launcher Toilet โอ้โหดูที่มากแต่เลือดก็ลดติ๋งๆเลยนะครับ
อ๋อ ออกมาเป็นยาน
กระจอกกระจอก
ลุมตีไป
ตีมาเลยเหล่า jetpack สุดเท่ โอเคโอ้โหขนาดอยู่ตรงนั้นยังโดนดูดิ โอ้โหไกลมาก
เออพวกนายฉันอัพหมอเต็มแล้วลองดูระยะสิ
ไหน
โอ
โอ้โหระยะโอ้โหนี่คือระยะหมอแล้วเนี่ย
้ กว้างมาก
โอ้ย
โอ้ยมือหมอไปถึงทุกที่เลยเว้ย
หมอเขาปลูกทางบลูทูธเลยป่ะเนี่ย ฉันมีคำถามอยากถามพวกนายเว้ยนายเห็นหน้าอัปเกรดไหมคือแบบว่ามันเปลี่ยนไปมันไม่ใสๆแบบเดิมแล้วพวกนายชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่กว่ากัน
โอ้ยฉันชอบแบบนี้นะเว้ย
แบบนี้มองง่ายกว่า
โอ้แต่ฉันชอบแบบใสมากกว่ารู้สึกนี่มันทึบไปแหว่แล้วทุกคนชอบแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะแบบใสหรือแบบนี้แบบทึบๆแบบนี้ตอนนี้ทุกคนครับเราเล่นมาถึง wave 40แล้วนะโหโคตรนานแล้วทุกคนดูดิเวลาเราเล่นเกือบ40นาทีแล้วนะเว้ยพวกนาย
โอ้
เออ
โอ้แต่ดูทุกคนเราก็สู้ไหวอยู่นะครับดูจากตรงนี้คือก็พยายามสู้ไหวอยู่นะฉันว่านะถ้าวันนี้คือชนะนี่คือโคตรเทพเลยนะไม่ได้ตั้งตัวว่าจะชนะเลยเนี่ยวันนี้ทุกคน
แค่มาเล่นเฉยๆเองอ่ะ
ชนะทีนี่คือโหมีเรื่องคุยโม้ยาวเลยนะ
<laughs>
โดยเฉพาะฉลามนี่น่าจะโม้ทั้งวันน่ะ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเว้ย
โอ้ย
สงสารเพื่อนนายในน้ำทะเลมาก
ฉันไม่ไปโม้กับเพื่อนฉันหรอกฉันโม้กับพวกนายนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ยโหดูดีมาโคตรรัวเลยทุกคน
โอ้แล้วไหวด้วยอ่ะ
แต่ตัวเราก็สู้ไหวอยู่นะครับสู้ไหวอยู่แต่ละตัวเอ๊ะ
เอาเลยจะกบเอาเลย
นี่ลงตรงกลางนี่เลยทุกคนแล้วก็อัปเกรดไปเลยนะคะถึงขั้นนี้ไหนดูซิเป็นไงต่อโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่นะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมลงตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวบรอสนี้โอเคลงมาเลยแล้วก็อัปเกรดไปเลยแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าแพ้ก็เสียดายอยู่นะเราเล่นมานานอยู่นะ
ใช่เสียเวลาไปเยอะมากๆเลยนะดูดิตั้ง45 นาที
รู้สึกมันจะแพ้
โอ้ยไม่แพ้หรอกนะลาก่อน
โอเคครับ
<laughs> ไปเกิดใหม่
เป็นไงล่ะพวกนายโหกองทัพมิสติกโคตรเท่เลยอ่ะ
โคตรยิ่งใหญ่เลยเว้ย
ดูดีสุดๆ
ตอนนี้เราถึงครึ่งทางกันแล้วนะพวกนาย
โคตรยาวนานเลย
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ใช้เวลาสุดๆ
จริงนะทุกคนนะรอไปเรื่อยๆไหมเราต้องชนะ Nightmare ให้ได้นี่คือความพยายามอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะทุกคนครับกับความพยายามของเราในการเล่น Nightmare ให้ผ่านนะเว้ย อ๋อทุกคนตอนนี้คือเราถึงครึ่งหนึ่งเอ้ยเราได้เงินด้วยเหรอครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ้าวจบแล้วนี่
เฮ้ยจบแมตช์แล้วนี่
จบแล้ว
เอ
อ้าว้
เฮ้ยเราผ่านแล้ว
ย
อ้าวไหนบอก Nightmare มี101
นี่นายถูกหลอกแน่เลยอ่ะเจ้ากบ
วายวายจะกบถูกหลอก
อ้าว เดี๋ยวทุกคนสรุปคือเราได้เงินรางวัลเราจบแล้วเนี่ย
เอาละผ่านเฉยเลย
เย้
อ้าว
พวกนายเราได้กล่องด้วยนะเว้ย
นี่ทุกคนครับชนะโหมดพวกนี้ก็จะได้กล่องด้วยนะครับนี่ถ้าเล่น Insane ผ่านหรือว่า Nightmare ผ่านก็ได้กล่องนะสุ่มดูดีโอเคตัวเดิมนั่นแหละทุกคนสรุปเอ้ยเราผ่าน Nightmare จริงเหรอเนี่ย
โอ้ไม่อยากจะเชื่อสายตา
โอ้โหโชว์ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
เรียกเราเลยว่านักชนะ Nightmare โหโคตรเทพเลยทุกคนครับตอนแรกคิดว่ามี100 wave ก็นั่งรอซะนานคิดว่าจะแบบนานกว่านี้เฮ้ย
นึกว่าจะนั่งรอจนเปื่อยซะแล้วนะเนี่ย
เอาเป็นว่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง 35 บาทเท่านั้น
โหชนะแล้วทุกคน
โอ้ดีใจสุดๆเด้อ
เย